เด็กหญิงสกาวใจ
ค่ะ
อ่านสิ
สวัสดีคุณครูหนูรักในหลวงโรงเรียนของหนู
แล้วที่เหลือล่ะ
ลืมค่ะ
เอาช็อกไป <laughs> โอ้โห
ทำไมอ่ะ
อุตส่าห์ร่ำเรียนมาซะสูง <laughs> นี่
ยังไงเนี่ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับดูละครย้อนดูตัว
โถ ค่ะใช่แล้วนะคะทางช่อง 5 แห่งนี้นะคะเวลา4 ทุ่มค่ะ
วันศุกร์แบบนี้แหละครับผมเป็นยังไงโอ้โหช่วงนี้ก็เพิ่งเปิดเทอมมาไม่นานด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในบรรยากาศแบบนี้แล้วรู้สึกเราเองก็จบมาแล้วนะครับแต่จบมาไม่นานนะครับ
คิดถึง
<laughs> รู้สึกว่ามันคิดถึง
บรรยากาศเก่าๆเนาะเวลามีโต๊ะแบบนี้นะชอบแบบ ขัดให้มันเงาๆอ่ะคุณพอเคยนั่งโต๊ะแบบนี้ไหมโต๊ะไม้แบบนี้มันจะต้องมีแบบช็อกมาขัด
เคย
เอ้ยเป็นสีเป็นเทียนอะให้มันเงา
แล้วช่วงนี้เขาไหว้ครูกันอยู่เคยไหว้ครูไหมครับเด็กๆ
ๆค่ะ เคยค่ะเวลาไปถึงเรียนนะคะทุกเช้าเลยนะคะก็ต้องสวัสดีคุณครูสวัสดีค่ะคุณครูทุกวันเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นทางการพิธีไหว้ครูแบบเอาดอกไม้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพิธีไหว้ครูเหรอคะเคยค่ะก็มีเคยเป็นตัวแทนของห้องถือพานไหว้ครูโอ้โห
อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห คิดผิดจริงๆเลย
ทำไมอ่ะเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยนะก็วันนี้เนี่ยตกใจใช่ไหมพูดถึงเรื่องครูครูครูจริงวันนี้ ในช่วงเป็นเทศกาล ไหว้ครูแบบนี้นะเราก็เลยจะย้อนดูละครย้อนดูตัวเรื่องครูบ้านนอกเคยดูเปล่า
ค่ะ อุ้ยเคยดูสนุกมากเลยเคยดูเป็นวิดีโอ
เฮ้ย อ๋อจะบอกดูทันได้ไง
คือคุณพ่อ ซื้อเก็บไว้คุณพ่อดูแล้วก็มาแบบ อ๋อมดูซะเรื่องนี้สนุกมาก
เหรอสำหรับใครที่ก็ตามที่ไม่เคยชมนะหรือว่ารุ่นหลังๆไม่ทันขอบใจ
เอ๊ะคุณเกิดทันเนี่ย
<laughs> ใครก็ตามที่ไม่เคยดูเรื่องนี้นะฮะเรามีตัวอย่างมาให้ชมกันครับ
<laughs> อุ้ยเหรอคะไปเลย
อย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรา งานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หายไม่ทำงานหลบหลีกงานด้วยเกียจคร้านเอาแต่สบายแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญ
ครูปิยะ ครูหนุ่มไฟแรงลูกบ้านนอก พอเรียนจบก็สมัครบรรจุในโรงเรียนบ้านนอกทันที เพราะตั้งใจไว้แล้วว่าจะนำความรู้ความสามารถที่เรียนมา ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับเด็กๆในชนบทที่ขาดแคลนทุกอย่าง ที่โรงเรียนบ้านหนองหมาวอครูปิยะต้องผจญกับครูใหญ่ที่เกือบหมดสิ้นความเป็นครู ครูพิสิทธิ์ที่มาเป็นครูเพราะว่างๆและครูดวงตาที่ลอยย้ายเข้าเมือง ด้วยความเอาจริงเอาจังของอุดมคติครู ทำให้ครูคนอื่นๆเริ่มมองเห็นคุณค่าของครูที่แท้จริง และร่วมมือกับครูปิยะสร้างความหวังให้กับเด็กๆแต่แล้วครูปิยะก็ต้องตายเพราะไปขุดคุยเรื่องพ่อค้าลักลอบตัดไม้ แต่ครูปิยะไม่ได้ตายเปล่า ทุกๆคนพร้อมจะสืบสานเจตนารมณ์ของครูปิยะสืบไป
ครูปิยะนี่เหมือนแบบ เหมือนมีชีวิตจริงๆเลยอ่ะคือมันเหมือนอยู่ในสังคมนี้จริงๆเลยอ่ะดูแล้วอ่ะ
ใช่ ถ้าสังคมไทยมีแบบนี้เยอะๆก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยเชิญครูปิยะมาเลยครับเดี๋ยวมาคุยกัน
หืมจริงเหรอฮะ
ก็นั่นไงโดนยิง
ฟื้นเหรอ
เรียกกลับมาเรียบร้อย
จริงป่ะเป็นวิญญาณเหรอ
ครูดวงดาวก็มาด้วย
อุ้ยเอองั้นดีเลยงั้นไปคุยเลยดีไหมคะ
ไปเลยครับไปเลยเชิญ
<laughs> ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีสองท่านครับผมสวัสดีครับ
ครู
ะ
ครูปิยะ
ปิยะของเรานะคะก็คือคุณปิยะ ตระกูลราษฎร์นะคะ
สวัสดีครับ
และ ครูดวงดาวสาวสวยนะคะคุณวาสนา สิทธิเวชค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีทั้งสองท่านนี้โอ้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปีนั้นพศอะไรครับที่ครูบ้านนอกออกฉายฮะ
2520 ค่ะ ค่ะ
2520ครับผมเป็นยังไงครับตอนนี้ยัง จำได้ไหมเดี๋ยวคงต้องพูดคุยกันอีกเยอะเลยทีเดียวเนี่ยยังจำกันบรรยากาศเก่าๆได้อยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
จำได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาย้อนดูครูบ้านนอกกันสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
ครูบ้านนอก
ค่ะ
เป็นหนัง20 กว่าปีอะไรไม่เชย ไม่รับรองว่าไม่เชย
อาชีพครูเนี่ยเป็น อะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะพี่ว่า มันยิ่งใหญ่เพราะทุกคนไม่ว่าอาชีพอะไรจะต้องมีครู